ก็เป็นเรื่องฤกษ์งามยามดีนะคะค่ะเราก็มีโอกาสได้เริ่มถ่ายทำไปบางส่วนแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ตั้งใจจะบวงสรวงในวันนี้ตื่นเต้นมากค่ะเป็น เป็นดำดาบซึ่งจะมีอยู่ในละครด้วยค่ะแต่ว่าอันนี้เราก็ย่อมาเป็นแบบรูปแบบย่อๆถ้าเกิดใครอยากดูฉบับเต็มมีหวาดเสียวกว่านี้ด้วยค่ะในละครเรื่องแม่อายสะอื้นก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยคือการดำดาบของเรากับการตีกลองสะบัดชัยเราซ้อมกันมาสองเดือนกว่าๆค่ะก็ค่อนข้างยากค่ะเป็นตัวละครที่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มีโอกาสได้เล่น ตัวละครที่มีพัฒนาการค่อนข้างเยอะเรามีแบบแบ่งออกเป็นแบบสี่ part ใหญ่ๆที่จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นตัวดาวนินก็จะมีอะไรมากมายที่ให้คนได้ดูแล้วก็ติดตามกันนะคะอินค่ะตื่นเต้นด้วยวันนี้คือเหมือนแบบไม่เคยบวงสรวงแล้วจะร้องไห้วันนี้เป็นไรก็ไม่รู้บอกพี่ขวัญหนูตื่นเต้นมากเลยหนูจะร้องหนูร้องไห้ได้ตลอดเวลาเลยแบบเรารู้สึกเราตื่นเต้นแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่เรารักละครเรื่องนี้มากค่ะเราก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็รักบทละครเรื่องนี้เหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าในฐานะที่เรารักเราก็อยากทำให้มันเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดวันนี้ก็เป็นเป็นวันเริ่มต้นที่ดีอะค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่ได้รับเลือกให้เล่นบททรงพลสำหรับละครแม่อายสะอื้นนะครับ ต้องต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่แล้วก็ผู้กำกับด้วยนะครับ ที่ได้เลือกเล่นบทนี้ แล้วก็ต้องขอชมปุ๊กลุกครับผมเพราะว่าเก่งมากๆแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยครับน้องมะเหมี่ยวด้วยเพราะว่าต้องต้องโชว์ความสามารถต้องตีกลองต้องรำดาบนะครับ แล้วก็ต้องพูดเหนือด้วย ซึ่งผมว่าเป็นบทที่ยากมากๆเลยนะครับผม
ก็
ตอนแรกก็ยากอยู่ค่ะ เพราะว่าบทมะเหมี่ยวก็ต้องพูดทั้งภาษาเหนือ แล้วก็ต้องแบบเหมือนตีกลองสะบัดชัย แล้วก็มีแบบดราม่านิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ที่แบบให้โอกาสมะเหมี่ยวได้รับบทช่อเฟืองค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่แบบเหมือนช่วยเหลือมะเหมี่ยวค่ะ อย่างพี่ปุ๊กลุกอย่างเงี้ย พี่ปุ๊กลุกก็แบบเหมือนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยคือสุดยอดอยู่แล้วค่ะพอเล่นกับพี่ปุ๊กลุกก็แบบอินตามด้วยค่ะ ต้องขอบคุณค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าความกดดันมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในความกดดันเราก็เราก็ขอบคุณทุกคนที่รักบทประพันธ์เรื่องนี้ไม่แพ้กับพวกเราทุกคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าเอาความกดดันเป็นความท้าทายแล้วกันเนอะแล้วก็เราทำดีที่เอ่อทำอย่างเต็มที่ที่สุดแน่นอน แล้วก็อยากจะบอกว่าหลังจากจากที่เราไปถ่ายกันที่ภาคเหนือ คือรู้เลยว่าแบบทุกคนเตรียมตัวพร้อมมากทำการบ้านมา แล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัด ที่ทุกคนเคยมีไปได้อย่างที่เราก็ตกใจแบบเหมือนกับว่าทุกคนแบบใส่แบบเต็มมากๆ แล้วก็ไปได้ไกลกว่านั้น เพราะฉะนั้นอยากให้ชมจริงสำหรับเรื่องแม่อายสะอื้นนะคะ